สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือ AOT นั่นเองครับ เราจะมาดูกันว่าบทวิเคราะห์ทางการเงินฉบับหนึ่งเนี่ยเขามองหุ้นตัวนี้ว่าน่าสนใจยังไงทำไมถึงเป็นหุ้นที่น่าจับตามองครับ เปิดมาประโยคแรกก็ทรงพลังมากเลยนะครับ กับคำว่า หุ้นที่ผูกขาดการเดินทางของคนทั้งประเทศ แค่คำนี้คำเดียวก็บอกอะไรได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับ มันเป็นการปูให้เห็นภาพรวมเลยว่า AOT เนี่ยอยู่ในจุดไหนของตลาด และมีความสำคัญขนาดไหน และนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ เราจะไล่ไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่ทำความเข้าใจธุรกิจไปดูจุดแข็ง โอกาสในอนาคต จนไปถึงแผนการลงทุนที่เขาให้ไว้ ไปกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ธุรกิจของ AOT คืออะไรกันแน่ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะ ลองนึกภาพด่านเก็บเงินบนทางด่วนดูครับ AOT ก็คือด่านเก็บค่าผ่านทางของการเดินทางในประเทศไทยนี่แหละครับ ไม่ว่าจะมาทางไหนก็ต้องผ่านด่านนี้ AOT ไม่ได้มีสนามบินเดียวนะครับ แต่เขาบริหารสนามบินที่เป็นประตูหลักของประเทศถึง หก แห่งเลยนะ ทั้งสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต เชียงใหม่ หาดใหญ่ แล้วก็เชียงราย เรียกได้ว่าคุมประตูเข้าออกที่สำคัญสำคัญของประเทศไว้เกือบทั้งหมดเลย แล้วเขาทำเงินจากอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่ารายได้เขามาจากหลายทางเลยครับ ส่วนแรกก็คือรายได้จากการบินโดยตรงเลย พวกค่าธรรมเนียมต่างๆ แต่อีกส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วก็กำไรดีมากๆ ก็คือรายได้ที่ไม่ใช่การบินครับ พวกพื้นที่เช่า ร้านค้าปลอดอากรต่างๆ นั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาลงลึกกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลย อะไรคือจุดแข็งที่ทำให้ AOT โดดเด่นกว่าใคร ซึ่งในบทวิเคราะห์นี้เขาสรุปมาให้เห็นเป็น สี่ เสาหลักเลยครับ จุดแข็งแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การเป็นธุรกิจแบบกึ่งผูกขาดครับ ลองคิดดูสิครับว่า ใครจะมาสร้างสนามบินแข่งกับสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ การที่ AOT คุมโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นขนาดนี้ไว้เนี่ย มันทำให้รายได้ของเขาค่อนข้างจะแน่นอน แล้วก็มีกรอบป้องกันคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ บทวิเคราะห์มองว่า AOT เนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนหรือ proxy ของการลงทุนในภาคการท่องเที่ยวไทยที่ความเสี่ยงต่ำที่สุด ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าไม่ว่านักท่องเที่ยวจะเลือกบินกับสายการบินไหน จะไปนอนโรงแรม ห้า ดาวหรือโฮสเทล สุดท้ายทุกคนก็ต้องเดินผ่านสนามบินของ AOT อยู่ดี คือได้ประโยชน์จากทุกคนเลยครับ และดูตัวเลขนี้สิครับ สามสิบห้า ล้านคน นี่คือจำนวนนักท่องเที่ยวต่อปีที่กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิดมาก และลองคิดดูว่าทุกคนใน สามสิบห้า ล้านคนนี้ต้องผ่านประตูที่ชื่อว่า AOT รายได้มันมหาศาลขนาดไหน นี่เลยครับคือพลังของการฟื้นตัวเต็มรูปแบบ โอ้โห มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คืออัตรากำไรขั้นต้นจากฝั่งธุรกิจที่ไม่ใช่การบินนะครับ พวกดิวตี้ฟรีร้านค้าต่างๆ กำไรสูงขนาดนี้เลยทีเดียว ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงพลังในการกำหนดราคา และความสามารถในการทำกำไรที่สูงมากๆของบริษัทครับ และจุดแข็งสุดท้ายก็คือฐานะทางการเงินที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆครับ AOT มีหนี้สินน้อยมาก มีเงินสดในมือเป็นหลักหลายหมื่นล้านบาทเลยนะ ทำให้ถึงแม้จะอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ดูเหมือนจะผันผวน แต่ตัวบริษัทเองกลับมีความเป็นหุ้นเชิงรับ หรือ defensive stock ที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ โอเค เราเห็นความแข็งแกร่งในปัจจุบันไปแล้ว แล้วอนาคตล่ะ การเติบโตจะมาจากไหน คำตอบมันชัดเจนมากครับ ก็มาจากการขยายสนามบินเดิม แล้วก็สร้างสนามบินใหม่ๆ นั่นเอง นี่คือภาพของโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและกำลังทำอยู่ครับ ทั้งการขยายสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต ไปจนถึงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้จะเพิ่มความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้อีกเป็น สิบ สิบ ล้านคนต่อปีเลยนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นการลงทุนเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตไว้อย่างชัดเจน เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมของธุรกิจ ความแข็งแกร่งและแนวโน้มการเติบโตกันแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วถ้าจะลงทุนล่ะ แผนการตามบทวิเคราะห์นี้เขาว่าไว้อย่างไร ไปดูกันต่อเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่เป็นภาคปฏิบัติกันแล้วนะครับ นี่คือแผนการเทรดหุ้น AOT ซึ่งต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และข้อควรจำที่สำคัญมากเลยนะครับ คือข้อมูลที่เราจะดูกันต่อไปนี้ เป็นแค่การอธิบายแผนกลยุทธ์จากเอกสารต้นทางเท่านั้นนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดครับ โอเค มาไล่ดูตัวเลขในตารางกันเลยนะครับ ตามแผนที่เขาให้มา โซนที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเนี่ยจะอยู่แถวๆ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า บาท พอเข้าไปแล้วเป้าแรกที่จะขายทำกำไรคือที่ สี่สิบสี่ บาทครับ เขาแนะนำให้ขายออกไปก่อนเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปลุ้นต่อที่เป้าหมายที่ สอง คือ สี่สิบหก บาท แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ การบริหารความเสี่ยง ถ้ามันผิดทางต้องยอมตัดขาดทุนที่ สามสิบหกจุดห้าศูนย์ บาท แล้วถ้าโดน stop loss ไปทำยังไง ไม่ใช่ว่าจบกันนะครับ เขามีโซนให้รอเข้ามาอีกที คือแถวๆ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ บาทครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ เราจะรวบรวมทุกประเด็นสำคัญที่คุยกันมาทั้งหมด เพื่อให้เห็นเป็นภาพเดียวกันที่ชัดเจนที่สุดครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดครับ AOT คือธุรกิจกึ่งผูกขาดที่ได้ประโยชน์เต็มๆ จากการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัว มีโมเดลธุรกิจที่หลากหลายและกำไรสูงมากๆ มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งเป็นเกราะป้องกันชั้นดี และที่สำคัญคือมีแผนการเติบโตในอนาคตที่ชัดเจนมากๆ จากการขยายสนามบิน มันเป็นส่วนผสมที่แข็งแกร่งมากเลยครับ และสุดท้ายนะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า เวลาเรามอง AOT เนี่ย เรากำลังมองการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ หรือเรากำลังเดิมพันกับอนาคตของการท่องเที่ยวไทยกันแน่ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจทั้งหมดของการวิเคราะห์ในครั้งนี้